สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กมันนึ่งค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นมันเทศนะคะ เป็นมันเทศสีเหลืองค่ะ พอนึ่งออกมาแล้วจะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้เรายังคงทำรสชาติแบบไทยๆเช่นเดิมนะคะโดยใช้กะทิค่ะ เราจะไม่ใช้นมสดนะคะ และไม่ใส่ไข่ด้วยค่ะ เจสามารถทานได้ค่ะ จะใช้กะทินะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ลงไปในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ยี่สิบ กรัม น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนชาหรือ หนึ่ง ซี่ค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ ความหวานกำลังพอดีนะคะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะเพิ่มหรือลดได้ตามที่ชอบเลยค่ะ จากนั้นเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาหรือแค่หยิบมือนะคะ พอให้เขามีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นตีส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่มันม่วงนึ่งค่ะ ที่เราบดละเอียดไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ยีมันเนื้อมันนะคะ ให้เขาเข้ากันดีกันกับส่วนผสมของของเหลวนะคะ ก่อนที่ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เตรียมร่อนแป้งค่ะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแป้งเค้ก ใช้แป้งเค้กค่ะ เขาจะให้ความนุ่มแล้วก็ฟูมากกว่าค่ะ วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ร่อนรวมกันกับผงฟูและเบกกิ้งโซดานะคะ ใช้ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะจากนั้นก็ร่อนรวมกันนะคะ ลงในส่วนผสมของของเหลว ลงไปพร้อมกันครั้งเดียวเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันดี จนไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ดูส่วนผสมด้วยว่าจะต้องไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ถ้าเหลวเกินไปก็มีผลทำให้ขนมไม่ขึ้นฟูได้ค่ะ พอคนให้เข้ากันนะคะ จนเนื้อเนียนไม่เหลือฝุ่นแป้งนะคะ แล้วก็ดูความข้นเหนียวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ พักส่วนผสมของแป้งไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมถ้วยสำหรับนึ่งกันค่ะ วันนี้จะใช้ถ้วยจีบอลูมิเนียมนะคะ วันนี้จะใช้ถ้วยขนาด สองแปดหนึ่งหก นะคะ รองด้วยถ้วยกระดาษค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมแป้งนะคะ สำหรับหยอดลงในถ้วยนึ่งค่ะ ก่อนที่จะหยอดแป้งทุกครั้งนะคะ เราจะต้องคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นก็ตักแป้งนะคะ ลงไปในถ้วยที่เตรียมไว้ วันนี้จะใช้ที่ตักไอศกรีมค่ะ พอเนื้อแป้งเขาจะมีความเหนียวข้นนะคะ จะตักง่ายกว่า หรือถ้าเพื่อนๆไม่มี ใช้ช้อนตัก หรือว่าจะใช้ถุงบีบก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกเลยค่ะ ปริมาณการตักนะคะ เราจะตักลงไปเกือบเต็มถ้วยค่ะ จะเหลือพื้นที่ให้เขาขึ้นฟูได้อีกนะคะ ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นฟูขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราตักเสร็จเราก็จัดลงซึ้งได้เลยค่ะ จัดให้เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ให้ไอน้ำได้ผ่านและร้อนได้อย่างทั่วถึงค่ะ ในระหว่างนี้เราต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดเราก็ยกขึ้นตั้งหม้อเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้แล้วก็นึ่งนะคะ ใช้เวลาการนึ่งนะคะ สิบห้า นาที โดยใช้ไฟแรงค่ะ ปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่งนะคะ ครบเวลาเปิดฝาให้เร็วนะคะ ไม่ให้น้ำหยดลงไปในหน้าขนมค่ะ ฟูสวยทุกถ้วยเลยใช่ไหมคะ จากนั้นนำขึ้นพักบนตะแกรงให้เขาคลายร้อนก่อนค่ะ นำถ้วยอลูมิเนียมออกนะคะ เพื่อไม่ให้ก้นถ้วยเขาแฉะค่ะ ให้เขาคลายร้อนสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าเนื้อเค้กของเราจะนุ่มขนาดไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมมันนึ่งที่ทำได้เองง่ายๆที่บ้านค่ะ ลองทำดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปชิมเค้กหอมๆอร่อยๆก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ